สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม เอาละครับผมใครเข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อกันที่ว่า เล่น Bigbike เนี่ยจะจบต้องตัวพันจริงๆใช่ไหม พอดีมีคนพูดกันเยอะนะครับผมว่าอยากจบต้องไปตัวพันเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับผม โดยความคิดส่วนตัวของผมเองนะผมมองว่ามันไม่เกี่ยวเนาะ ว่าจะจบต้องตัวพันไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมบางคนแบบโอ้จะจบนี่ต้องดูคติ วี โฟร์ เอส อะไรอย่างนี้ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ตัว เอ็ม พัน อาร์ อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่า อาร์ วัน เอ็ม นะจะเป็นตัวจบอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมมองว่าแบบ ตัวจบ Bigbike ของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันหรอกมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปตัวพันพันซีซีจะต้องไปแบบ อาร์ วัน เอ็ม เอ็ม พัน ดับเบิล อาร์ วี โฟร์ เอส อะไรพวกนี้นะครับผม สำหรับผมผมมองว่าแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะครับผมว่าแบบบางคนขับ สี่ร้อยซีซี ห้าร้อยซีซี ก็อ่ะเนี่ยจบแล้วอะไรเงี้ยพอเขาพอใจแล้วเท่านี้นะ เพราะบางคนจะบอกว่าแบบ การขับ ซีซี สูงๆหรือว่าตัวพันเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกฐานะว่าแบบโอ้เรามีตังนะเรารวยนะอะไรอย่างนี้นะ ผมว่ามันเป็น attitude ที่แบบ มันควรจะเลิกไปได้แล้วอะเพราะความพอใจของแต่ละคนเนาะเงินแต่ละคนมีไม่เท่ากัน บางคนพอใจที่จะขับหกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย เก้าร้อยอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนั้นก็คือจบแล้วสำหรับบางคน บางคนอาจจะมองแบบโหตัวพันเครื่องมันใหญ่เกินไปมันแรงเกินไป ค่าใช้จ่ายในการ service มันมากเกินไป ในการ service แต่ละรอบราคามันสูงเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผม รวมถึงราคาผ่อนต่อเดือนด้วย ก็ค่อนข้างสูง อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งบางคนแบบ ขับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวพันหรอกขับคลาสกลางเนี่ยแต่งให้เต็มทั้งคันเลยก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสุดในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ เพราะอย่างส่วนตัวผมอนาคต อยากได้ตัวพันไหม อยากได้ อยากได้มันอยากได้นะ เพราะผมเองตัวผมเองอ่ะอยากได้ตัวสปอร์ตพันอยู่แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้ขายคันนี้นะครับผมผมก็จะเก็บคันนี้เอาไว้เพราะที่ผมบอกผมพอใจแล้วผมพอใจใน Naked เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้แล้วผมไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไปหา Naked ตัวพันมาเพิ่มหรืออะไรนะครับผมผมว่าอันเนี้ยโอเคสำหรับผมละ ผมก็จะค่อยๆเติมแต่งมันไปเรื่อยๆตามงบประมาณที่ผมมีนะ ไว้เดี๋ยวมีงบเพิ่มอะไรผมก็ค่อยๆเติมแต่งมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะครบทั้งคัน ซึ่งบางทีเพื่อนๆบางคนอ่ะอาจจะโดนคนชอบมาพูดแบบว่า อยากจบต้องไปตัวพัน อยากจบต้องไปดูคาติ อยากจบต้องไป บี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมจะบอกว่าแบบไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่ต้องไปสนใจคำพูดอะไรพวกนี้นะครับผม มันไม่จำเป็นเนาะ ถ้าสำหรับบางคน ดั้งด้นไปซัดออกตัวพันมา แต่ทำให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสิน ถ้าขับตัวพันแล้วนั่งกินมาม่า ผมขับพวกเจ็ดร้อยกว่า แล้วผมนั่งกินอะไรที่ผมอยากกินดีกว่า <laughs> อะไรอย่างนี้ดีกว่านะ แต่ถ้าใครมีกำลังมากพออยู่แล้ว สบายสบายอยู่แล้ว ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบได้เลยนะครับผม คือที่ผมบอกครับผม การจบของแต่ละคนอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องตัวพันเสมอไป มันอาจจะ อย่างผมเนี่ย ถ้าคาร์ naked ผมก็จะจบที่ตัวนี้แหละ ผมจะไม่ไปตัวอื่นละ แต่ถ้าสปอร์ต ผมก็มองเป็นตัวสปอร์ตพัน ซึ่งผมมีที่ผมเลือกสปอร์ตพันอ่ะ เพราะผมแบบว่ามองแล้วผมชอบมากกว่า ผมชอบรูปลักษณ์ภายนอกมันมากกว่า ผมไม่ได้มอง ซีซีด้วยซ้ำ ไม่ได้มองแบรนด์ด้วย แต่ผมมองแล้ว เฮ้ย มันถูกใจเราอะไรเงี้ย เห็นแล้วแบบ โห อยากได้มาเป็นเจ้าของจังเลยอะไรอย่างงี้นะ เหมือนตอนที่ผมเห็นเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ นี่ครั้งแรกเลยอะ ตอนที่ผมเห็นเปิดโฉมมาที่ญี่ปุ่น ผมแบบ โห อยากได้อะ แล้วมันก็เข้าไทยนะ <laughs> ก็เลยได้มาขับนะครับผม เอาจริงๆผมใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด ณ ปัจจุบันนี้ สองพันยี่สิบห้า เข้าปีที่แปดแล้ว ผมก็ยังสนุกในการขับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้อยู่นะ ผมไม่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อหรืออะไรเลย ก็ค่อยๆแต่งเติมมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความสนุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการขับมันนะครับผม ที่ผมบอกครับผม บางทีไม่ต้องไปฟังคำพูดที่แบบว่า ต้องไปตัวพันเท่านั้นนะ ต้องไปคลาสพันเท่านั้นนะ มันไม่จำเป็นหรอกครับผม ผมมองว่าแบบ การมีความสุขกับของที่เราชอบแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน คนที่พูดเขาอาจจะมีความสุขในการที่เขาได้ครอบครองตัวพัน หรือว่าอยากจะครอบครอง และเขาก็เลยมาพูดให้คนอื่นว่าแบบ โอ้โห ต้องครอบครองตัวพันนะ มันถึงจะจบ มันถึงจะสุดอะไรอย่างนี้นะครับผม มีไว้เพื่อประดับบารมีตัวเอง ให้คนมองว่าตัวเองรวย มีเงินอะไรอย่างนี้นะ อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนนะครับผม ส่วนตัวผมเองผมมองว่าแบบ เอาที่เราพอใจ บางคนขับ สามร้อย สี่ร้อย ก็คือจบแล้วก็โอเค มีความสุขกับมันก็คือโอเค ไม่ต้องสนคำพูดของคนอื่น ไม่ต้องสนคำพูดของใคร เอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งเลย เพราะเราเป็นคนออกเงิน เราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเกี่ยวกับรถที่เราจะขับ เราพอใจในคันไหน พอใจในกี่ซีซี พอใจในรุ่นไหน แล้วแต่เรา ไม่จำเป็นต้องไปให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นความคิดของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะ เพราะผมมองว่าแบบบางคนชอบมาโดนแบบพี่ทำไมเขาชอบมาพูดกับผมว่าแบบทำไมไม่ไปซื้อตัวพันมาซื้อทำไมหกร้อยห้าสิบ มาซื้อทำไมสี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เขาแล้วแต่เราเนาะเงินเรา <laughs> ที่ผมจะพูดครั้งสุดท้ายเลยคือ Bigbike ตัวจบของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเป็นตัวพัน จะเป็นคลาสไหนก็ได้ ความพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณพอใจในคลาสไหนจบคลาสไหนก็คือคลาสนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นสปอร์ต จะเป็น naked จะเป็น touring จะเป็นคาเฟ่ จะเป็น enduro แล้วแต่เลย ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปเอาความชอบของคนอื่นมาใส่ในความในความคิดของเราเองนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง Bigbike ตัวจบของเพื่อนๆ คิดว่าจะต้องเป็นตัวไหน จะต้องเป็นรุ่นไหนเพราะอะไร ลองเล่าให้ผมฟังกันหน่อย ลองแชร์ประสบการณ์แบ่งปันให้ผมฟังกันหน่อย ผมอยากจะรู้อยากจะอ่านความคิดของเพื่อนๆนะครับผม หรือว่าใครเคยเจอประสบการณ์แบบที่ผมบอกไปว่าแบบโอ้อยากจบต้องเป็นตัวพันเท่านั้นโดนไซโคอะไรแบบนี้มา เล่าแบ่งปันประสบการณ์ให้ผมฟังหน่อยครับผม หรือว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์แบบไหน มีเรื่องแบบไหน ลองแชร์ ลองเล่าให้ผมฟังกันได้ทุกเรื่องนะครับผม โอเค ก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากร้านของผมไว้สั้นๆนะ ร้านของผมยินดีให้บริการรถทุกรุ่นนะครับผม ผมไม่ได้ทำแค่ซูเจ็ดห้าศูนย์นะ สามารถมาได้ทุกรุ่นเลย ทำได้ทำไม่ได้ทำอะไรบ้างค่อยว่ากันนะครับผม ร้านไม่ได้เปิดตลอด จะเปิดเฉพาะเวลามีคนนัดนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่ผมต้องเลี้ยงลูก ผมเลยไม่ได้มีเวลามานั่งเปิดตลอดเวลานะ ผมไม่ได้อินดี้ ผมไม่ได้หยิ่ง ผมไม่ได้เก่ง ไม่ได้อะไรนะครับผม แต่ผมไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลยอยากจะให้นัดก่อน ซึ่งวันปกติ หรือว่าถ้าตอนร้านเปิดอยู่มีลูกค้าอยู่สามารถ walk in เข้ามาได้เลย ถ้ามีของพร้อมทำให้ทำให้ได้นะครับผม ซึ่งวันปกติวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เพื่อนๆสามารถนัดผมได้หลังทุ่มครึ่ง ถ้าผมไม่ติดธุระอะไรที่แบบว่าแฟนต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรืออะไร ผมสามารถมาทำรถให้ได้หลังทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ติดพาลูกไปหาหมอ ก็มาทำให้ได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป สามารถทักมาคุยราคาคุยรายละเอียด ในเพจได้เลยหรือในไลน์ก็ได้ ทักมาสอบถามราคานัดคิวจองคิวมาทำกันได้นะครับผม คือใจจริงอะถ้าผมมีเวลาจริงๆผมก็อยากจะเปิดทั้งวันเหมือนกัน แต่อันนั้นไว้เดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตนะ แต่ตอนนี้ผมอาจจะต้องขอแบบ จองกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำกันนะครับผม หากใครสนใจยังไงลองทักเข้ามาในเพจด้านที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะ ใน ไลน์ ก็ได้ใน Facebook ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผม ร้านของผมจะอยู่แถวแบริ่ง สี่สิบแปด นะครับผมเข้ามาอยู่ตรงข้ามร้านซัก ซักผ้าหยอดเหรียญพอดีเลยนะครับ หรือง่ายๆเลยวินมอไซค์มาข้างๆเลย ข้างๆวินมอไซค์ครับผมเนี่ยจะมีโซฟาสีฟ้าอยู่เหมือนในคลิปนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ผมฝากคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ ผมขอฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม หากใครสนใจยังไงทักมาพูดคุยกันได้เลยนะ และหากใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกดกันให้ด้วยนะครับ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.